สวัสดีครับ ปัจจุบันนี้การวางแผนอาชีพเป็นสิ่งที่สำคัญเป็นอย่างมากนะครับ การกำหนดเป้าหมายในอนาคตจะทำให้สำเร็จได้อย่างไร และถ้าเราอยากทำงานข้ามสายสามารถทำได้ไหม วันนี้เรามีแขกรับเชิญทั้งสองท่านมาคุยกับเราครับคำถามแรกเลยดีกว่าครับ ICDP คืออะไรครับ
ICDP ย่อมาจากอะไร Individual Career Development Plan แปลก็คือว่าการวางแผนพัฒนาอาชีพ
อือฮึ
หมายความว่าอะไร หมายความว่าองค์กรบริษัทหรือหัวหน้างาน ให้ความสำคัญกับคุณ ในฐานะที่คุณมีศักยภาพในองค์กร
อืม
ที่จะสามารถพัฒนาและเติบโตก้าวหน้าไปกับบริษัทได้ เรามีการสนับสนุนในเชิงขององค์ความรู้ งานของคุณปัจจุบัน คุณสามารถที่จะ achieve หรือยัง เราสนใจอะไรก่อน เราสนใจจะไปไหน อยากที่จะมี career อะไร เราเปิดกว้างมากเลยนะ อย่างที่บอกว่ามันไม่มี one for all เนาะ
พอจะยกตัวอย่างได้ไหมครับ
ทำงานอยู่เนี่ยเป็นเซลล์อยู่ แน่นอนคือว่าคนเติบโตก็อาจจะเป็นหัวหน้าที่เป็นหัวหน้าแผนก
อืม ใช่ครับ
ขายใช่ไหมคะ แล้วสนใจเป็นพิเศษเลยว่าอุ๊ยสนใจเสื้อผ้า แล้วก็สนใจว่าอยากที่จะ sourcing สินค้า
อืม
เป็นอะไรได้บ้าง อาจจะเป็นจัดซื้อก็ได้ แต่ไม่ได้หมายความว่าจะโตไปในช่องทางเดียวกันหรือทิศทางเดียวกัน
รับสมัครมาพร้อมกัน10คน
ไม่จำเป็น
อีก 10ปีฉันเป็นผู้จัดการสาขาหมดเลย10คน
ไม่จำเป็นเพราะฉะนั้นเนี่ยจุดเริ่มต้นอยู่ตรงไหนก่อน
ไม่ใช่
จุดเริ่มต้นอยู่ที่คุณสนใจก่อนว่าคุณอยากจะเป็นอะไร
ถ้าไม่จบตรงสายเราจะเขียน ICDP ได้ไหมครับ
ถามว่าไม่ได้จบมายังทำงานได้เลยอะ
เออ
<laughs> ใช่ปะ
ถึงแม้ว่าไม่ได้จบ
ไม่ได้จบยังทำงานได้เลย
ไม่ได้เรียนอะไรมาเลยยังทำงานได้เลยโอ้เยอะแยะ
ใช่ยังทำงานได้เลย เยอะแยะถูกไหมไม่ได้จบตรงยังทำงานได้เลย
เออ เออ
เราจะไปต่ออีกขั้นหนึ่งทำไมจะไม่ได้
อืม
ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างมันเป็นไปได้เสมอ ถ้าคุณมีความพยายามที่จะเรียนรู้เตรียมความพร้อม แล้วก็ไปในสิ่งที่เราอยากจะเป็น
แล้วอะไรที่ช่วยให้เราพัฒนาเพื่อเขียน ICDP ได้
ใน 365 วันเนี่ยเราสามารถออกจากงานมา training เงี้ยได้กี่วันก่อน
โอ้โห3วัน5วัน
3 วัน 5 วัน
ก็เยอะแล้วนะ
แล้วเราทำงานได้อยู่ไหม
ทำงานได้อยู่
แล้วเราเรียนรู้จากอะไร
จากการทำงาน ใช่ไหม
ถูกต้องถูกต้อง
เนี่ยทำงานกับเพื่อนๆบางทีก็ cross function ข้ามบริษัทก็มีไม่ใช่การฝึกอบรม
ใช่ ใช่ถูกต้องค่ะ ไม่ได้ฝึกอบรม
ไม่ใช่ว่าต้องมานั่งในคลาสเท่านั้น
ใช่ หลักการเรียนรู้เราเนี่ยคือ 70 20 10 70% เนี่ยคือการเรียนรู้ผ่านอะไรก็คือ on the job training 20 ก็คือผ่านการ coaching ส่วน 10% ก็คือผ่าน training ทุกอย่างองค์ประกอบจะรวมกันคือ 100% อันนี้คือการวางแผนพัฒนาตัวเอง เราก็ต้องเปิดตัวเองก่อน
ครับ
เปิดมุมมองเปิด mindset ว่าเราพร้อมจะเรียนรู้ตลอดเวลา
หลังจากได้ ICDP มาแล้วเราต้องปรึกษาใครต่อ
หลังจากนั้นมาพูดคุยกับหัวหน้างานเพื่อดีไซน์ตัว
ใช่แล้วค่ะ
ICDP
ใช่
ร่วมกัน
ถูกต้อง ทำไมต้องมาคุย เพราะว่าหัวหน้างานอาจจะมีมุมมองบางอย่างที่จะเสริมเราไป เขาก็ต้องคอมเมนต์เหตุการณ์ที่จับต้องได้เหมือนกัน
ครับ
ว่าพี่เห็นแบบนี้นะ งานชิ้นนี้หนุ่มทำแบบนี้ พี่คิดว่าหนุ่มน่าจะเหมาะกับแบบนี้
อันนี้ต้องมีตัวอย่างมา
ต้องมีตัวอย่าง เราจะได้คุยกัน based on เรื่องจริง ดังนั้นเนี่ยการวางแผน career aspiration หรือการทำ ICDP เนี่ย ก็เลยอยากที่จะชวนให้พูดคุยกับหัวหน้างาน
และมีเครื่องมืออะไรที่ช่วยให้เขียน ICDP ง่ายขึ้นไหมครับ
ระบบ CNEX ระบบที่จะช่วยให้พนักงานเขียน ICDP ที่ง่ายขึ้น เราสามารถที่จะติ๊กเรียกได้เลย ในนั้นลิงก์กับหลักสูตรได้ด้วย
โอ้โอ้เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย
ว่า เรามี gap ตรงนี้เราอยากจะพัฒนาอะไร คุณเอาอันนี้ไปคุยกับหัวหน้างาน ถ้าหัวหน้างานแบบเออเยี่ยมเลยตามนี้เลย HR ประจำ BU ของคุณก็จะส่งมาให้กับ Training Training ก็เชิญคุณไปอบรม
ครับ
มีอะไรอยากจะฝากถึงคนดูในการวางแผนพัฒนาอาชีพ
เรามีอยู่ 2 เครื่องมือด้วยกันเนาะง่ายมากคือ 1 คือ competency assessment ช่วยคุณที่จะรู้ว่าคุณมี gap อะไร พอคุณรู้ gap แล้วเนี่ยคุณจะได้รู้ว่าคุณจะพัฒนาตัวเองไปในทิศทางไหน อันที่ 2 คือเรามีเครื่องมือที่เรียกว่า ICDP หรือว่า Individual Career Development Plan เครื่องมือนี้จะช่วยให้คุณว่าคุณมี career aspiration หรือว่ามีความฝันที่อยากจะเติบโตไปทางไหน โดยใช้หลักการคือ 70 20 10 70 คือการเรียนรู้ผ่านการทำงาน
ครับ
หรือการเรียนรู้ผ่านโปรเจกต์ 20 คือการ mentor จากหัวหน้างาน หรือ coaching จากหัวหน้างาน ส่วน 10%นี่คือการเรียนรู้พัฒนา แต่หัวใจสำคัญจริง ๆ ที่จะช่วยให้คุณไปในทิศทางที่คุณต้องการได้คือตัวคุณเอง
ขอบคุณพี่อุ๋มและพี่หนุ่มมากๆนะครับที่มาให้ความรู้กับเราในวันนี้ การกำหนดเป้าหมายในอาชีพ ขึ้นอยู่กับตัวคุณนะครับว่าเราจะกำหนดเป้าหมายในทิศทางไหน และหัวข้อในวันนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้คุณประสบความสำเร็จได้อย่างมากเลยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ